ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นกันครู่หนึ่งครับ เทศบาลตำบลคลองขุดจัดประชุมประชาคมสำรวจความคิดเห็นของประชาชนหมู่ที่ 4 เรื่องการเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุด เป็นเทศบาลเมืองคลองขุด 26 สิงหาคม 2566 เวลา 13:30 น.ที่อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 หน้าวัดมงคลมิ่งเมือง ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล นายสุนทร พรหมเมศ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุด เป็นประธานการประชุมประชาคม เรื่องการเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด โดยมีนายจรูญยิ้มเยื้อน รองนายก นายชำนาญพรหมดวง รองนายก คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานฝ่ายที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลคลองขุด เข้าร่วมประชุมประชาคมและร่วมแสดงความคิดเห็น นายสุนทร พรหมเมศ นายกเทศมนตรีตำบลคลองขุดกล่าวว่า เทศบาลตำบลคลองขุดได้จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงมหาดไทยเมื่อ 19 กรกฎาคม 2550 เรื่องการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบล และระเบียบข้อกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีประชากรในเขตเทศบาลทั้งสิ้น 24,663 คน จำนวน 9,407 ครัวเรือน มีรายรับงบประมาณไม่รวมเงินอุดหนุนจำนวนกว่า 41,220,225 บาท 31 สตางค์ จากการพัฒนาและเติบโตภายในพื้นที่ของเทศบาลตำบลคลองขุด ทางคณะผู้บริหาร และสภาเทศบาลจึงมีมติเห็นชอบเมื่อคราวประชุมสภาสมัยสามัญครั้งที่ 2 เมื่อ 30 พฤษภาคม 2566 ให้มีการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุดเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด เพื่อให้เกิดการพัฒนาท้องถิ่นและสอดคล้องกับการเติบโตของสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ดังนั้นการจัดประชุมประชาคมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น เทศบาลตำบลคลองขุดจึงได้จัดทำแบบสอบถามและจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน เรื่องการจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะของเทศบาลตำบลคลองขุด เป็นเทศบาลเมืองคลองขุด ซึ่งพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2546 ตามมาตรา 10 เทศบาลเมืองได้แก่ท้องถิ่นอันเป็นที่ตั้งศาลากลางจังหวัด หรือท้องถิ่นชุมนุมชนที่มีราษฎรตั้งแต่ 10,000 คนขึ้นไป ทั้งมีรายได้พอควรแก่การที่จะปฏิบัติหน้าที่อันต้องทำตามพระราชบัญญัตินี้ และซึ่งประกาศกระทรวงมหาดไทยยกฐานะเป็นเทศบาลเมือง ประกาศกระทรวงมหาดไทยนั้น ระบุชื่อและเขตของเทศบาลไว้ด้วย โดยปัจจุบันเทศบาลตำบลคลองขุด มีราษฎรเกินกว่า 10,000 คน และมีภารกิจที่ต้องอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ได้พัฒนาไปอย่างสมบูรณ์ เทศบาลตำบลคลองขุด จึงต้องดำเนินการรวบรวมความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชน เพื่อนำไปสู่การยกฐานะจากเทศบาลตำบลคลองขุด เป็นเทศบาลเมืองคลองขุด ซึ่งจะพัฒนาในทุกๆด้าน ทั้งสาธารณูปโภค ความเป็นอยู่ สิ่งอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ซึ่งจากการประชุมครั้งนี้ พี่น้องประชาชนในหมู่ที่ 4 ตำบลคลองขุดที่เข้ารับฟังความคิดเห็น ยกมือเห็นด้วยกับการยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองคลองขุด 100% ทีมข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลคลองขุดรายงาน